มิติใหม่แห่งวงการกันตรึม นาคาวิทยุกันตรึม นาคาวิทยุกันตรึม ไพโรจน์ซาวด์ได้รวมฮิตเพลงกันตรึมที่ได้ทุ่มเทสร้างสรรค์มาทั้งชีวิตร่วม 30 ปี มีเพลงนับพันๆ เพลง มีศิลปินมากกว่า 80 ชีวิตในอีสานใต้ มีบทเพลงเก่าๆ เพราะๆ ในอดีตที่หาฟังยาก ไม่ว่าจะเป็นกันตรึมดงมัน
លើកដៃប្រាណម លើកដៃប្រាណម
ก้องสุรินทร์
យេស្នប់ការរន្ទូលរ៉ាន់យូ
พรอีสาน
พรอีสานมาแล้ว เสียงแจ้วแจ้วมาก่อน
บุญเฮือ ดากี้กันตรึมร็อก
อีสานตอนเหนือแม่เอ๋ยเขามีหมอลำ
จนถึงใหม่ล่าสุดที่กำลังฮิต ไม่ว่าจะเป็นร็อกคงคย
กระจอกแท้ กระจอกแท้ เฮ้ย กระจอก
สมานชัยพิมพา ยอดรักโคกนาสาม
โอละนายานายเอ๋ย เอ๋ยนาย
ส่องแสงรุ่งเรืองชัย
99000 เปื้อน
เนตรนางอรุณรุ่ง สังวร พรสวรรค์
ចាត់អើយចាត់ អាណិតវើយ ខ្លួនក៏មិនស្រួល
เจนสายใจ
เมืองสุรินทร์ស្រុកស្រែ ពីឪពី
หงาลายเถา
โอ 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 ចង់បានកូនអូណកូនអូ អូ អូ
พงษ์ชำเบง